ปั่นดีจริงๆเลยผมชอบจริงๆเห็นสิ่งก่อสร้างอันใหญ่มันไหมอ่ะมันคือคอแหละนะมันเป็นแหล่งพลังงานของใต้ดินเลยล่ะมันเปลี่ยนพลังงานจากเวทมนต์มันเปลี่ยนพลังงานจากพื้นพิภพให้กลายเป็นเวทมนต์ไฟฟ้าเหรอ
อ่าฮะ
โดยเอ่อเอาล่ะนั่นแหละที่ที่พวกเธอต้องไปต่อนะคอนะมีลิฟต์ที่จะไปถึงปราสาทของแอสกอร์ได้อยู่จากตรงนี้เธอก็กลับบ้านได้โอเคครับ
อ่าฮะ
อืมมาฮะ
ฮะเอาเลย
ไปฮะจำที่ที่เราไปเอ้ยมันน้อยกว่าหรือเปล่าวะ
อ่ะ ไปทางซ้ายอ่ะ
ไม่รู้อะมันไปทางไหนอะ
ถ้าทางซ้ายก็กลับไปทางนู้นเปล่าวะ
คือเราอยู่ขวาอยู่ใช่ไหมหรือซ้ายวะ
ใช่เราอยู่ขวา
อุ้ย เฮ้ฉันคือฮีทเฟมแมนจำชื่อฉันไว้ล่ะอุ้ยแฟนสวัสดีเอ้ยพวกเธออยากได้อะไรอยากซื้อฮอทดอกไหมล่ะสามสิบ
แทน
จี เองเอาไหม
เอาก็ได้
จะเอาไป
บ้านเรารวยอยู่
เยี่ยมมากเลยอ้าวนี่ your dog dog ย่อมาจาก hot dog น่ะนะไหนดูสิ hot dog
ฮอทด็อกเหรอ
hot dog หิวยี่สิบเอาว่ะเนื้อที่ทำมาจากไส้กรอกน้ำหืม
What
ซื้อเพิ่มไหมเก็บไว้สามสิบ จีเอง
ไม่อะโอ้โห
บ้านรวยอุ๊ยฉันฮอทดอกหมดแล้วอ่ะอ่ะเธอเอา hot cat ไปแทนแล้วกันนะ
What the
<laughs> hot cat ฮิวยี่สิบเอ็ดเหมือนฮอทดอกแต่ว่ามีหูแมวด้วย <laughs> อยากซื้อฮอทดอกไหมสามสิบ จี เราซื้อได้อีกเหรอมันเต็มแล้วไม่ใช่เหรอวะ
เต็มแล้วโว้ย
บอกนายของเยอะเกินไปงั้นฉันวางบนหัวแล้วกัน <laughs> พี่มันวางบนหัว
เอ๊ะ มันวางไว้บนหัวจริงๆด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยมันปั่นยังวะ
เอาอีก
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่มันไม่เก็บตังค์แล้วรอบเนี้ยเฮ้ยพี่พี่พี่โอ้สนุกดีนะเฮ้ยพี่พอแล้วโอ้โหเอ้ยสูงสูงมากสูงมาก
เอา เอา เอ้ยสนุก นี่แหละความสนุก
เหี้ยอะไรเนี่ย แล้วใครโดนกูกูโดนเนี่ยอ้าหกเลยโอ้กระจาย
เออพี่มึงไอ้นี่ดีๆดิวะโอ้อะไรวะเนี่ย
กระ โอ้โหใครจะไปเดินได้วะโอ้โหแตกเลยกินข้าวกับแฟนสาวเป็นรูปของสาวหูแมวนะฮะอยู่ข้างกับชามมาม่าอะไรอ่ะ
กูสเกตอนเก้าห้าเลยนะ
ครูสเกเลตัน กูรู้เลยว่ามึงเป็นใครเนี่ยนะอันนี้ไปไหนต่อ
นี่ไปไหนอะ
อุ้ยผ้ากันเปื้อน
วัด
แนวแสบบูส่ง friend request มาให้เราด้วยรับเพื่อนไหมรับแล้วกัน
รับ
ดูเหมือนว่าเขาปฏิเสธตัวเองเฉยเลย ผ้ากันเปื้อนครับผม เอ๊ะ เราเคยเจอผ้ากันเปื้อนไหม save เก่าไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยนะ
อยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ว่าไม่เคย เราไม่เคยเจอผ้ากันเปื้อนมาก่อนเลยใช่ไหม
อ่ะฮะ
ฮิวหนึ่งทุกๆ turn
Okay.
โอ้เสียดายเรามีของดีกว่า
ดีจะจัด
เออเออเออไง ด็อกเตอร์อัลฟี่เองแหละนะ puzzle เนี้ยมันคือแบบเกี่ยวกับเวลาน่ะ เธอเห็นเครื่องตรงนั้นใช่ไหมล่ะ เธอต้องกดให้หมดภายในสามวินาที
เอาจริงดิ
ฉันจะพยายามช่วยให้จังหวะแล้วกันนะ ชึบ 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 ฉันกังวลมากเลยนะที่จะพลาดตรงนี้แหละ แต่ฉันคิดว่าเราน่าจะเป็นทีมที่ดีได้นะ โอเคครับ
โอเค
โอ้
อ่ะฮะ
อัปเดตอีกแล้ว ครั้งล่าสุดเนี่ยฉันเพิ่งช่วยพวกเขาแก้ puzzle เองละนะโลล
เออ
เออเฮ้ย ฉันกำลังจะไปอาบน้ำแล้วนะ น่าจะหายไปสักหน่อยหนึ่งนะนะ เออ ฉันคิดว่าเธอน่าจะจัดการได้นะ โอเคครับ
ใช่จัดการได้ใช่
<laughs> การที่รู้ว่าหนูเนี่ยสักวันหนึ่งจะออกมาแฮ็กตู้เซฟคอมพิวเตอร์เพื่อเอาชีตเติมเต็มปณิธานให้เรา
อะไรวะเนี่ย
รูทนี้มันฮาดีนะครับผมชอบ เฮ้ยสองคนอยู่ซะ อ้าวไอ้สองคนตอนแรกนี่หว่า
ครับ ไปอ่ะ
พวกเราได้รับคำแนะนำจากบุคคลนิรนามมาน่ะ เกี่ยวกับมนุษย์สองคนที่ใส่เสื้อลายทาง
นะฮะ
เขาบอกว่ามันเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในฮอตแลนด์แหละนะ ฉันรู้ มันฟังดูน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ใจเย็นไว้นะ พวกเราก็แค่พาพวกเธอทั้งสองคนไปที่ปลอดภัยเท่านั้นเอง
ก็เราไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวนะหืม
เอ๊ะ
อะไรพวกมันใส่เสื้ออะไรนะ นายคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่า บี หนึ่ง
มีหนึ่งอ่ะไปเลย
ต้องฆ่าหมอนี่เลยสินะ
อ่า
ผมโคตรชอบเลยเนี่ย พี่เจบอกกูจะตายแล้ว
โอ้ my god กูอยากตาย
<laughs> ทหารรักษาพระองค์ที่แบบมาพร้อมกับเกาะสุดเงาวิ้งเลยล่ะ
ขัดเกาะนะเราก็ต้องไปขัดเกาะมันใช่ไหม
โจมตีกันเป็นทีมโจมตีกันเป็นทีม เอ้ย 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 เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย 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 หลบได้ เอ้ย คอนดอยว่ะพี่เจ
เออเออคือ
ขัดเกาะ ขัดเกาะ
ไปขัดเกาะก็ได้ว่า
เราจับเกาะนะครับ มือลื่น
เดี๋ยวจะแค่จับมือก็ลื่นแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ก็คือแสดงว่ามันขัดแล้วอะเด
แล้วต้องทำไง
ต้องศูนย์สองเปล่า
ไม่เลย
ลองเช็คดูแล้วกันนะฮะ
อ่ะลองดู
ต่อยโอกาสศูนย์สองนะครับ อ่า มาพร้อมกับเกราะที่แบบว่าฝุ่นจับนะฮะ
อ่ะฮะ
น่าจะต้องขัดไอ้นี่นี่แหละผมว่า โอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบได้เว้ย
เออไม่หลบเลยกูไม่หลบอะไรเลย
โด damage damage แข็งแกร่งมาก ขัดเกราะนะฮะ เศษดินเริ่มล้างออก มันเริ่มร้อนขึ้นแล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยฮิวฮิวโอ้โห
ไอ้ด้วยไอ้ด้วย
ทำไมฮิวไม่ขึ้นเลยวะ ฮิว
มันติ้ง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 ทำไมพี่เหมือนฮิวไม่ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย
พี่เจฮิวไม่ขึ้นเลย เราช่วยขัดเราช่วยขัด ดินเริ่มออกไปแล้วเริ่มร้อนขึ้นเรื่อยๆ
มึงต้องช่วยขัดดิวะฮัลโหล
เอ้ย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 พี่เจจะตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว เกาะมันร้อนเกินไป
อ้าว
อ๋อค่อยดีขึ้นหน่อย เอ่อรอยกาศศูนย์หนึ่งเริ่มรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวนะนายเกเรอย่างนั้นเหรอกระซิบคืออะไรวะเราบอกไปตามตรงเกี่ยวกับความรู้สึก ฮะบอกไปตามตรงเกี่ยวกับความรู้สึกคืออะไรวะสรุปมันเกเรจริงๆใช่ไหมเนี่ยเอ้ย
อ้า
เอาพี่เจ ระเบิดโอ้โหแล้ว damage แม่งแรงมาก พวก ฉัน ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่ใช่แบบนี้ ฉันชอบเธอ ศูนย์สอง ฉันชอบจริงๆนะ ฉันชอบแบบชอบมากเลยอะเพื่อน ตอนที่นายต่อสู้ ตอนที่นายได้คุย ฉันชอบการทำงานเป็นทีมกับนาย ฉันชอบยืนอยู่ตรงนี้กับนาย ปัดกวัดแกว่งอาวุธไปมาเป็นจังหวะ ศูนย์สองฉัน อยากจะอยู่แบบนี้ตลอดไปเลยอ่ะศูนย์หนึ่ง เออเออว่าไง นายอยากจะ กินไอติม หลังจากนี้ไหม
เดี๋ยว
<laughs> มันเกเร
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวจังวะ
มันเกเรจริงๆด้วยเอาแน่นอนสิวะ เหมือนกับเขามองกันและกันอย่างมีความสุข
เออเมอร์ซี่เหอะ ปล่อยกูไป
<laughs> มันเกเรจริงๆด้วยเอาฟรีอัปเดต status อุ๊บดูเหมือนว่า มนุษย์เป็นยังไงบ้างนะ
กูโดนใจเกเรมาเมื่อกี้
ปั่นยิบหายเลย อีกแล้ว
มีมีอะไรอีกครับ
โอเคฉันกลับมาแล้ว ดูเหมือนว่าห้องจะมืดอีกแล้วสินะเนี่ยอย่าได้โอนไป ฉันกำลังจะแฮ็กระบบเดี๋ยวนี้เออ
เออ
จริงปะเนี่ย ใช่แล้ว
เออ
สวัสดีตอนเย็นสาวๆและหนุ่มๆสาวและนี่คือเมตาทอนรายงานสดจากเมตาทอนนิว โชคดีหน่อยที่ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่นั่นรายงานสดผู้สื่อข่าวที่กล้าหาญที่จะไปรายงานถึงที่
ไม่ต่ออะ อะไรวะเนี่ย
นี่อะไรเดด
นั่นเดนโนตหรือไง
เดดโนตเหรอโอ้นั่นมันวิดีโอเกมนี่นา มันหรือไดนาไมต์ไม่รู้นะน่าจะมีสี่ห้าอย่างหรือเปล่า อุ้ยรายงานพี่เจดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นมันสคริปต์หนังอะเหรอไปอยู่นั่นได้ไงอ่ะนี่มันเป็นข่าวลับสุดยอดเลยนะเนี่ยหนังเมตาทอนฉบับที่ยี่สิบแปด
เยอะไป
นำแสดงโดยเมตาทอนพวกเธอจะต้อง <coughs> ห้ามรายงานอันนี้ต่อหน้าคนอื่นโอเคไหม
รายงานไหม
<laughs> ต้องขยี้โปรดระวังผู้รับชม ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราได้เจอรายงานหนังแล้ว โอ้แหมดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวล่าสุดเกี่ยวกับหนังของฉันเลยนะเนี่ย อย่าให้พวกเขารอเลย เปิดสคริปต์ดูกันเลยดีกว่า
เออ
โอ้ มันมีอะไรอยู่ข้างในกันล่ะเนาะ เสียงอย่างนี้ จุดชนวนแบบนี้ โอ้ไม่นะ มันไม่ใช่หนัง มันเป็นระเบิดมือ แล้วมันจะระเบิดพวกแกเป็นจุน แต่อย่าได้กังวลไป พวกเธอยังไม่เห็นจุดอื่นๆในห้องเลย
เออ
ไอ้เชี่ยมันระเบิดหมดเลย
หมาเดือ
เออว่ะมาระเบิดด้วยเหรอ ทุกอย่างตรงเนี้ยเป็นระเบิดหมดเลย หมาก็เป็นระเบิด
เอ้า
ไอ้เหี้ย บาสเกตบอลก็เป็นระเบิด
เออ
แม้กระทั่งคำพูดของฉัน มันก็เป็นระเบิด
เออ
แม้ผู้สื่อข่าวผู้กล้าหาญ ถ้าเกิดเธอไม่สามารถกู้ระเบิดได้แล้วก็ ระเบิดอันใหญ่ก็จะระเบิดพวกเธอในสองนาที อย่าได้กังวลไปเลยนะ ฉันได้ติดตัวกู้ระเบิดไว้ที่โทรศัพท์ของเรา
มันไปติดตอนไหนวะ
กด defuse option ให้ไปที่ defuse zone นะ แล้วก็จัดการเลย อ๋อ กด
แอคเหรอ
เดี๋ยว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 ย้อนกลับไงวะ
ไม่ใช่แอทแทกดิเออ
X นี่ไง defuse bomb นี่ไงแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย เวลามันลดเรื่อยๆ เยี่ยมมาก
เดี๋ยวยิบหาย
เราต้องไปฝั่งซ้ายเหรอ เอ้ย เมื่อกี้มันอะไรอะแก้วน้ำเหรอ
แถวน้ำ
มาวนมาดิ ระเบิด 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอจังหวะดีๆ บึ้ม สวย แก้วน้ำ แก้วน้ำมา สวย โอ้โห มึงเร็วมาก อะไรอ่ะ เอ็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไปเจ้านี่ไงเรา เอ้ย อีกหนึ่งนาที
ไปหาต่อเร็ว
เร็ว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 อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
ไม่มีไม่มีไม่มีข้างล่างเหรอวะ
ไหนวะ ข้างล่างปะวะ โอ้โห แล้วเอ้ย หนังสือ หนังสือ เอ้ยจับ เอ้ยจึ๊บปึ๊บ เอ้ย นี่ไงเอ้ย
เอ้ยเอ้ยกดฟิวผิดอีก
ระเบิดเฟล กดดิ กด กดพี่เจ กดแอคเร็ว พี่เจ
เอ็กเอ็ก
defuse defuse มันจุมันจุกมันจุก
ไอ้เหี้ยมันจุก
ตก เร็ว ไอ้ห่า
อ่า
เอ้ยเจะปึ๊บปึ๊บ
มาโอเค
เอ้ย ทันป่าวะ ไอ้เหี้ยว่าแตก เฮ้ย แล้วกอง เอ้ยเจ๊ปึ๊บ โอ้โห กล่องแม่งเร็วมาก โอ้ย กดผิด
เออแล้วกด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 
กดดีกดดี เอ้ยสวย
โอ้
หมดยัง
อีกกี่อันวะ
สุดยอดมาก เหลืออีกอันเดียว ที่มุมซ้ายล่าง
เว้ยเลย
แม่งไม่ทันแล้ว มุมซ้ายล่าง โอ้โห แล้วมันไปยังไงวะน่ะเจ็ดวิ
กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปเร็วพี่เจ
อ่ะ
อยู่เฉยๆโอ้ ไปเร็ว ไปเร็ว กดเร็ว
ไอ้ใช่ไอ้ใช่ตรงนี้
กดกู้กู้กู้ ไอเชี่ยมันจุก เร็ว พี่เจกดเร็ว เอ้ยทัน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 หมดแล้วหมดแล้ว โอ้โห
โอ้
เกือบ เยี่ยมมากเลยดาหลิง
นี่กูมีสองคนนะเนี่ย
เธอสามารถกู้ระเบิดได้ทัน ถ้าเกิดเธอทำให้ไม่ทำงานแล้วแล้วก็ ถ้าเกิดเธอทำไม่ได้แล้วก็ระเบิดจะทำงานในอีกสองนาที ซึ่งมันจะไม่ระเบิดในสองนาที แต่มันจะระเบิดในสองวินาทีแทน ลาก่อนดาลิง
ทำเต็มที่เลย
อ้าว อะ ดูเหมือนว่าระเบิด ไม่อยู่ ฮ่าฮ่าเพราะเพราะว่าระหว่างที่เธอพูดอยู่นะฉัน ฉัน ฉันเปลี่ยน โอ้ไม่นะ นี่เธอกู้ระเบิดด้วยฝีมือแฮกงั้นเหรอ ใช่แล้ว นั่นแหละที่ฉันทำยังไงล่ะ บ้าบอ นี่ฉันแพ้อีกแล้วเลยเนี่ย ให้ตายเถอะมนุษย์ ฉันขอสาปแช่งแก ด็อกเตอร์เอลฟี่ ขอบคุณมากเลยที่ช่วยนะครับ
ฮะ
จนกว่าจะถึงคราวหน้า darling อ่ะเฮ้ ฉันกังวลนิดหน่อยนะ แต่ว่า ตอนนี้ฉันเริ่มรู้สึก เอ่อ มั่นใจขึ้นมาแล้วล่ะนะ ไม่ต้องกังวลไปนะ ฉันจะปกป้องพวกเธอเอง อ่า ฉันเพิ่งสังเกตนะว่าพวกเธอเนี่ยเงียบเหมือนกันนะ พวกเธอกังวลที่จะเจอแอสกอร์หรือเปล่า อ่ะใช่อย่าได้กังวลไปเลยนะ ราชาน่ะเป็นคนดีมากเลยนะ ฉันมั่นใจว่าพวกเธอคุยกับเขาได้นะ เกี่ยวกับวิญญาณมนุษย์เนี่ย เธอน่าจะผ่าน barrier ไปได้ ดังนั้นอย่าได้กังวลโอเคไหม ก็ยิ้มเอาไว้ล่ะ
ครัวซองใช่ไหม
ครัวซองอันนี้จำได้ สวัสดีจ้า สนใจจะซื้อของจากแมงมุมหน่อยไหม ทุก process เนี่ยผ่านมาจากแมงมุมแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วนะ ลองดูที่ยายได้เลยนะ โอ้โห
อ
spider donut
ื ม
ราคาเป็นหมื่น
โอ
โอ้โห
้
มึงไม่โกงราคาเลยนะ ฉันฉัน
เออ
ฉันซื้อโดนัทมา ฉัน ฉัน ฉันไม่อยาก แต่ว่าสาวน้อยคนนั้น เธอจ้องมองฉันแล้วก็เลียริมฝีปากอะ แต่ตอนนี้ฉันหมดตูดแล้วอะ เฮ้ พวกเธออยากจะดู รายการทีวีมนุษย์ด้วยกันกับฉันไหมอะ ไว้หาโอกาสอะ มันเรียกว่า เออมิวมิวคิสซี่คิวตี้น่ะ
เออได้
อ่ะก็ได้ จริงเหรอ
ก็ได้โอ้โห
โอ้โห เยี่ยมมากเลยนะ เป็นรายการโชว์โปรดของฉันเลยล่ะ เกี่ยวกับมนุษย์ผู้หญิงที่มีชื่อว่ามิวมิว พวกเขาน่ะชอบมนุษย์มาก sensitive มากๆเลยนะ แต่เหมือนว่าเธอรู้ว่าตัวเองไม่มีหูเหมือนคนอื่น เธอก็เลยได้เป็นเพื่อน <laughs> โอ้โหแรปโยกูแปลไม่ทัน อ่ะพี่เจเอามั่งอุ้ยหนึ่งเดียวคนด
อ๋อี เอาหนึ่งเดียวเลยอ่ะ
มันมีกระสุนนัดเดียวสีแดงอ่ะ
อ่ะลองดูนะ
แป๊บหนึ่งนะ ผมลอง นี่ไง
เออเอ้าได้ได้ไงวะ
easy พี่เจอะจอก
ทำไงวะเนี่ย
<laughs> บรา
อ่ะ
นัดเดียวพี่เจไป
นัดเดียวอ่ะ ได้เลย
โชว์ความ big brain ของพี่ให้ทุกคนได้เห็น
เอ้า
<laughs> ได้แล้ว
ได้ ได้ได้ไงวะ
ยินดีด้วยครับพี่ หลังจากผ่านมาห้านาที พี่ก็สามารถเคลียร์ได้โอ้โหได้ยินที่พวกนั้นพูดหรือเปล่า มนุษย์สองคนที่ใส่เสื้อลายทางจะมาทางนี้แหละ ได้ยินว่าพวกนั้นเกลียดแมงมุมด้วยแหละ ฉันว่าพวกนั้นน่ะ ชอบตื้อพวกมัน เนี่ยพี่เจทำไมเป็นคนอย่างนี้วะ
ใช่
ฉันยินว่าพวกนั้นน่ะ ชอบดึงขาของมันออก
ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าครั้งเดียวเด็ดเลยนะ
One hit เค
ใช่ป่ะ
โอ อ่ะ ฉันได้ยินว่า พี่เจ
จะอะไรอีกนานไหม <laughs> แน่จริงก็เข้ามากูจะไม่สู้
พวกมัน ไม่มีเงินสุดๆเลยล่ะ
อ่า
เธอคิดว่าเธอรสชาติดีพอสำหรับขนมของพวกเราหรือเปล่าล่ะจ๊ะดาริง อือฮู้ ฉันคิดว่าฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้นนะ ฉันคิดว่ารสชาติของพวกเธอน่ะ น่าจะเหมาะสำหรับแบตต่อไปนะ
เออ
Muffet trap เราไว้เราหนีได้ไหม หนีไม่ได้ จ่ายเงิน
แล้วทำไม
นี่มันสงครามเงินตายอย่างนั้นเหรอ เช็คก่อนนะครับ
เออ
โจมตี สามแปดจุดแปด defense สิบแปดจุดแปด
ทำไมต้องมีจุดแปดด้วยวะ
เธอ ถ้าเกิดเธอเชิญเรา ก็ทำตัวตามสบาย เธอดูไม่สีฟ้าเลยนะ เธอดูไม่เศร้าเลยเออ
ฮะไม่เศร้า
เฮ้ย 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 อ้าว ฉันคิดว่าสีม่วงน่ะ เหมาะกับพวกเธอทั้งคู่มากกว่านะ
นี่อะไร
โอ้โห อะไรอะ เราถูก ติดอยู่กับยายสีม่วงนะฮะ
Next up แล้วมันมี next up นี่คืออะไรวะ
โอ้ยรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เมนูต่อไปมั้ง ดิ้น
ซักเกอร์
เราดิ้นเพื่อจะหนี Muffet พันปากเราแล้วจักรจีเราด้วย ทำไมซีดขนาดนั้นล่ะฮะ พวกเธอควรจะดีใจนะ เฮ้ย
อ๋อถ้าโจมตีอันต่อไปอ่ะ
อ๋อวิธีโจมตี อ๋อ easy
เหมือนเดิมมะ
Muffet ดูเหมือนว่าจะเต้นไปตามจังหวะกับแมงมุมตัวอื่น ไม่จ่าย เพราะว่าเราไม่มีตังค์ เอ้ย มีนี่หว่า
มีแต่ก็ไม่จ่าย
ภูมิใจหน่อยสิที่จะได้เป็นเค้กที่อร่อยนะนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอเคแบบนี้ผมถนัดมาก โอ้
เอื้อเอาถนัดไงถนัด
ถนัด เอ้ย สอง double ว่ะ
เมอร์ซี่เลยดีกัน
ปล่อยไปงั้นเหรอ อย่างงี่เง่าหน่อยนะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย ก็จะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แค่นี้ เอ้ยน่าอะไรอะ
นั่นตัวอะไรมียิง
Muffet แบบเก็บกวาดใยรอบๆตัวเรา เช็ค
แล้วทำไมต้องเช็คอะไร
ไม่รู้อ่ะก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่เหรอ วี อาร์ ของเธอน่ะ ต้องให้สำหรับแมงมุมทุกตัวดีใจ เออจะปึ๊บปึ๊บเอ้ยโอ้โหเฮ้ยเอ้ย
โดน
รอดว่ะ อะไรวะน่ะ ขนมเค้ก ขนมอะไรนะ คัพเค้กเออ
โอเค
ดิ้นดิ้นดิ้นเพื่อหลุด ดิ้น Muffet หัวเราะแล้วก็ตบมือของเธอ โอ้หยาบคายจังเลยเนี่ย ฉันลืมแนะนำสัตว์เลี้ยงของฉันน่ะนะ อาหารเช้าแล้วใช่ไหมล่ะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอะอึบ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 เฮ้ยเฮ้ย อ้า เฮ้ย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  เฮ้ยไอพี่เจมันมาแล้ว อุ้ย
โอ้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 
โอ้โอ้ Jesus นี่ใส่เกาะสุดเลยนะเนี่ยดิ้น
ตัวอะไรวะเนี่ย
Muffet แบบ ให้พวกเราลดราคาได้ มีใครบางคนเตือนพวกเราเกี่ยวกับนายนะ โอ้
เออลืม
ระวังระวัง พี่เจเราเกาะหนาเอ้ยเราเกาะหนาก็จริงแต่ก็ไม่ต้องไอ้นี่ก็ได้นะ
เออทำไมโดนตลอดเลยมีรถเหลือห้าบาทเลยเว้ย
ลดราคา เอาวะต้องจ่ายมันไปเรื่อยๆดิอย่างเงี้ยสงครามเงินตางั้นเหรอ
ไม่อะไม่จ่าย เราไม่จ่าย
ไม่ เราไม่จ่ายเพราะเรางก มาอีกแล้วอันนี้อีกแล้ว
อ่าฮะ ลดลดหน่อยได้ไหม
ดิ้น เราจะดิ้น รอยยิ้มพวกมันมีรอยยิ้มที่หอมหวานมากเลยแล้วนะ ว้าว อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ยอะไรครัวซอง
โอ้ย วัวซอง
เอ้ยหลบได้เว้ย
หรือว่าเราต้องจ่ายอะ
<laughs> แมงมุมตบตามเป็นจังหวะ เอ้ยอย่าไปจ่ายพี่ถ้าจ่ายมันต้องเพิ่มขึ้นผมมั่นใจเลย
เรา อ่ะ อ่าได้ได้ได้
แปลกหน่อยนะแต่ว่าฉันเห็นเงามันเปลี่ยนรูปร่างเหรอ โอ้ย easy เออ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 โอ้โดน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  โอ้โดนโดน
โอ้โดนหมดเลย
ไอ้นี่แก
ไอ้นั่นนะ
ไอ้เค้กอะมาคัพเค้กอะ
กิน
เวลากลางวันอาหารกลางวันแล้วเหรอ เออจะปึ๊บปึ๊บนึบจึ๊บจึ๊บ เอ้ยพี่เจเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยแตกแตกแตก
เรียบร้อยแตกแล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โห กดคุณโอ้โหโดนพี่เจ
เออ
อ้า อ้ากูตาย โอ้โห
เกือบตายแล้ว
เดี๋ยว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 โอ้โหแม่งเลย
นี่ไง
เอาเลย
ได้ป่าวะ
อะไร เรซิดิวกินได้อะ
ลองไปดู ไปเจอตรงนั้นไหม
<laughs> เรากินโดนัทแมงมุมเลือดเต็ม ฮะ เธอไปเอามันมาจากไหนอ่ะ นี่เธอขโมยมาเหรอ พี่เจไม่ทำอะไรแบบนั้น
เอ๊ะ
โอ้แหม ได้เวลาโชว์ให้เห็นแล้วว่า พวกขโมย มันควรโดนอะไร อ้าว
เออ
วัด มีอะไรนะ เทเลแกรมคืออะไรวะ โทรเลขเออโทรเลขโทรเลข
นั่นแหละตามนั้น ตัวเลข
มีโทรเลขมาจากสไปเดอร์ที่รูนน่ะ มันบอกว่าเห็นเจ้าพวกนี้งั้นเหรอ และพวกและพวกนายช่วยจ่ายค่าโดนัทให้ด้วย โอ้แหม อย่างนี้ก็เข้าใจผิดหมดเลยนะสิ ฉันคิดว่าพวกเธอเกลียดแมงมุมซะอีก ขอโทษด้วยละกันนะ เดี๋ยวฉันแก้มัดให้แล้วกันนะ เธอกลับมาได้ทุกเมื่อเลยนะ ไม่คิดเพิ่ม ฉันจะจับพวกเธอไว้และเล่นสนุกกับสัตว์เลี้ยงของฉันอีก ล้อเล่นนะ ฉันจะไว้ชีวิตเธอแล้ว เอาไอ้เชื่อมันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าเราต้องไปกินของมันใช่ไหม
แค่กินขนมคือ เอา เอา easy สนุกมากเลยละนะ
เออ
ดาริง
น่าจะตบมันสักครั้ง
<laughs>